สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะ yaya ก็มาอยู่ที่สวนน้ำเดอะก๊องนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันเกิดหมูอ้วนค่ะ หมูอ้วนก็เลยมาเลี้ยงนะคะหมูก็เลยพามาเล่นน้ำนะคะ yaya ก็เลยได้โอกาสเล่นน้ำกันเลยมาเล่นน้ำกับหมูอ้วนนะคะดู หมูอ้วนเอาหายไปไหนละ นี่นะคะ
ไปกระโดดน้ำแล้วเนี่ย
นี่นะคะ อ่า นี่ น้องหมูเย็นไหม วันนี้นะคะ น้องหมูมีไอ้ลิงไอ้ลิงน้อยมีพี่เลี้ยงนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ อากาศร้อนคนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ yaya ก็มากับครอบครัวนะคะ พ่อแม่ โอ้จ้า ยังเลยอะไร มากับครอบครัวนะคะ มากับพ่อแม่ หมูอ้วนแล้วก็วรวิทย์แล้วก็เอ่อ น้องๆนะคะ น้องๆข้างบ้านข้างบ้านก็มาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกับหมูอ้วนก่อนนะคะ ไปขี่ห่วงยางเล่นกัน อันนี้หมูอ้วนเคยมาแล้วนะคะ อันนี้รอบสองของหมูอ้วน ว้าย ไปเลย
ไปกันค่ะ
ไปไหวไหมน่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ โอ้น้ำก็แรงอยู่นะเนี่ย แต่ว่าหมูอ้วนก็ไปไม่ไหวอยู่ดี
ระวังนะ เนี่ยต้องใส่ตูดก่อน <laughs> ทะเลาะกันยังไงแล้วเนี่ย เนี่ยต้องขึ้นมาบนนี้ก่อน
มันไหลแรงกันไปใช่ไหมแล้วเดินไปไม่ได้ไง
เออ ต้องไปแล้วก็นั่งตูดเลยนั่ง ได้ ไปถึงแล้วก็คว่ำเลยนะ ไปถึงแล้วก็คว่ำเลย <laughs> คุณยาย ได้ไหม ได้ไหม ไม่จอดไม่ลงแล้ว
ว้าวเราไม่ไป ว้าวหรือว่ากางเยังไม่ไปเลย หนักเกินไปหนักเกินไปไปไม่ไหว เรา ก็จะ หมูอ้วนหมูอ้วนกับหมูอ้วน กูจะลงมา นึกว่าใครคุณพ่อนี่เองนะคะ ไม่บอกเลยจ่ามองไม่จ่าชอุบลอ นู่นพ่อไปนู่นแล้วนะ สนุกอยู่คนเดียวเลยนะคะ โอ้สนุกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามารับมันยกกับตาอย่างโย
ไม่กลัวไม่กลัวเห็นไหม ไม่กลัวไม่กลัว
ไปจะให้เล่นได้ด้วย อีปลา นี่ นี่ใจใหญ่เลยนี่ นี่กินชายชาย นี่ชายชายนี่กินกาใจ
ไปนะโอ้ไป
ไปหาแม่เหรอ
ไป
หมูอ้วนกับเจ้าลิงน้อย
มาแล้ว
จะพาเจ้าลิงน้อยไปเล่นสไลเดอร์นะคะ โอ้ไม่ไหวแล้วหนูจะพูดไม่ได้ พวกยางมันจะเข้าทุกวันนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เลย คนเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่คนมาเยอะมากเลยนะคะ อากาศร้อนมากก็เลยมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลับมากินแล้วนะคะนี่ของกิน ไม่รู้ว่าใครซื้อมานะคะมาถึงก็กินอย่างเดียว แอบหนีมาเล่นน้ำคนเดียวนะคะ คนอื่นกินข้าวอยู่ ตรงนี้เด็กๆเล่นสนุกมากเลยนะคะตรงนี้ นี่เจ้าวรวุฒิจับอะไรเนี่ย ว้าวอาจารย์เหรอ กบกบว่าโอ้กบห้ากบป้าไปอ่ะ กบนี่เจ้าวรวุฒิจับเองนะคะ
กบ หนูจับหนูจับได้แล้ว
จับเองนะ
หนูจับเอง
เออไอ้ ไอ้ ไอ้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  เออพร้อมยัง หนึ่งสองสาม สองคนนี้จะแว่นจะจะวิ่งจะวิ่งแข่งกันนะคะ ว่าใครจะไปถึงก่อนนะ วิ่งตามไม่ทัน วิ่งตามไม่ทัน ไอ้ย่าวิ่งตามไม่ทัน วิ่งล้มวิ่งล้มวรวิทย์อยู่นู่นแล้วนะคะ ตอนนี้วรวิทย์นำอยู่ หมูอ้วนไม่ไหวแล้วหมูอ้วน หมู หมูอ้วนวิ่งไม่ไหวแล้ว ส่วนยายาก็เดินไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ดูว่าใครจะถึงก่อน ดูวรวิทย์ชนะแล้ว หมูอ้วนวิ่งไม่ไหว ขนาดย่าๆยังเหนื่อยเลย วิ่งตามยังเหนื่อยเลย โอเคไปหนึ่งสองสามไป
ว่ายน้ำไวไกลเยอะ
ไปดูแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะชนะ
แรงแน่
วรวิทย์นี่ชิวๆนะ ส่วนหมูอ้วนนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ยาย่าก็ชิวๆนะคะ ไปไม่ถึงทีวรวิทย์ไปนู่นแล้ว
มาแล้วเย้ สบายมากง่ายๆกันแค่นี้
หมูหงาย ดูหอไม่ออกไปตั้งคนที่อะไรชอบ หมูลอยน้ำ หมูลอยน้ำ ตอนนี้ก็หกโมงนิดๆแล้วนะคะ แต่ว่า yaya กับหมูอ้วนแล้วก็พี่สะพ้ายยังสนุกอยู่นะคะยังไม่มีใครยอมกลับบ้านเล่นกับเด็กๆอยู่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
ยังยังที่เด็กน้องเขาด้วยนะคุณอย่าไปเล่นตรงนี้
ยังไง พอใจยังหมูอ้วนยังยังยังไม่พอใจนะคะ เล่นจนลืมลูกลืมผัวนะคะ ลูกตัวน้อยก็หลับไปแล้วนะคะส่วนส่วนคนโตนี่คุณคุณปู่อุ้มไปเดินเล่นที่ไหนก็ไม่รู้นะคะคุณแม่ แต่ที่จะไปยัง ไม่ซื้อ
มันนั้นปลอดภัยนะหนู ใจมากไม่ประทับใจมากของแท้ผม ผมเป็นงานที่หกปีแล้ว
นอนนอนเลยค่ะ นู่นนะคะแม่แม่มาถามว่าจะกลับกันหรือยังนะคะเด็กๆบอกว่ายังไม่กลับยังอยากเล่นน้ำอยู่เลยนะคะ แม่บอกว่ากลับบ้านยัง เดี๋ยวหมูอ้วนไปคุยกับแม่ก่อนนะคะว่าแม่พูดอะไรไม่ค่อยได้ยินนะคะ มาเจอกันทีไรต้องแต่น้ำเล่นน้ำต้องพักก่อนทำให้ป่วยกันไปข้างหนึ่งเลยนะลูกเอาไว้ทีหลัง นี่กี่ขวบคะ สองขวบ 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 สองขวบกี่รอบเนี่ย สองขวบสิบสี่รอบ คนยังแน่นอยู่เลยนะคะตอนนี้ก็น่าจะหกโมงกว่าแล้วนะคะคนก็ยังแน่นอยู่เลย
เอ๊
จะเอ๊ะชื่ออะไรคะ
พี่เกดค่ะ พี่เกด
เกรซ
เกด มาจาก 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 แม่พริกค่ะตรงถาปัง
แบบนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรง แม่พริกตรงจังหวัดลำปาง
อ๋อ มาเพื่อเล่นน้ำโดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ใช่หนูเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
เอาเอาข้ามไปทางนู้นนะ ไปกล้องเลยค่ะ น้องใส่นะน้องเก๊นะคะน้องไม่ยอมกลับบ้านนะคะ โอเคค่ะโชคดีนะคะ
ถ้าหนูมีกล้องหนูจะติดตามพี่
โอเคค่ะอันนี้น้อง
น้องนีโน่ค่ะ
น้องนีโน่นี่น้องเอาไม่ยอมกลับบ้าน นี่น้องชายนี่พี่สาวนะ โอเคค่ะโอเคค่ะไปกลับบ้านก่อนไปบ๊ายบาย ไปกลับบ้านแล้วลูกไป อันนี้มาด้วยกันเหรอ บ๊ายบายค่ะ ไปนะ ไม่ใช่ค่ะเด็กไม่ยอมกลับบ้านนะ อ้าวแม่หายไปไหนแล้วเนี่ย นี่นะคะ เด็กน้อยบอกว่ากดติดตามช่องให้แล้ว แล้วเด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ย มาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากตรงเตงครับ
อ๋อตรงเตงตรงนี้เองเนาะ มากับพ่อแม่ มากับครอบครัว อันนี้ใคร
อันนี้เพื่อนพี่น้อง
อ๋อ เด็กๆนะคะ ขวัญใจเด็กๆ ขวัญใจเด็กๆ ขวัญใจเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย หลับแล้ว หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย รอเล่นน้ำกี่ชั่วโมงเนี่ยหมูอ้วน เราเล่นน้ำกี่ชั่วโมงเนี่ยประมาณสาม สามชั่วโมง สามสี่ชั่วโมงได้นะคะดู แม่ แม่บอก แม่บอกว่ากลับบ้านได้แล้วนะคะ มืดแล้ว
และตอนนี้ค่ะก็หนึ่งทุ่มแล้วนะคะทุกคน มาตั้งแต่บ่ายสามค่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งจะกลับบ้านกันนะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอขอบคุณทุกทีมงาน